สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel MayMe klp นะคะ เป็นช่องของเมย์เอง วันนี้นะคะมารีวิวนิยายเซ็ตคิดเรื่องที่สามนะคะ เป็นเรื่องนี้ ชื่อเรื่องว่า VioletKiss ยัยแสนสวยช่วยรักษาแผลใจน้องชายจอมดื้อค่ะ จะเป็นเรื่องนี้นะ เรื่องนี้นะคะ นางเอกของเราเนี่ยคือแสนสวย ส่วนพระเอกของเรานะคะ ชื่อว่าโซ่ แสนสวยนะคะ ก็จะเป็นพี่คนโตสุดเลยนะในบรรดาห้าคนนี้ และแสนสวยนะคะ เขาจะมีลุคที่แบบ ผมสั้น ดูแบบมั่นแบบมีความมั่นใจในตัวเอง ลุคออกเปรี้ยวๆ แล้วก็เป็นสาวที่แบบฮอตมากๆ ส่วนในโซ่ของเรานะคะ เขาเป็นช่างภาพแบบฝีมือแบบดีมาก แล้วก็เป็นหนุ่มหล่อที่มีใบหน้าออกแนวแบบหวานๆอ่าเป็นหนุ่มหล่อหวานๆ แล้วก็จะมีบุคลิกที่เขาแบบดูแบบเป็นผู้ชายกวนๆนะคะ เนื้อเรื่องของเรื่องนี้นะคะ จะมี spoil นิดนึงนะทุกคนก็คือเหมือนในทุกเรื่องที่เมย์รีวิวมาอ่าแนวของเรื่องเนี้ยก็จะเป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้องเหมือนเดิม แต่ว่าจะไม่เหมือนในสองเรื่องแรก สองเรื่องแรกก็จะเป็นแบบ feel ผู้ชายโตกว่าใช่ไหม แต่เรื่องนี้ก็คือแสนสวยโตกว่าในโซ่นะคะ นางเอกของเราเป็นรุ่นพี่แล้วส่วนโซ่เนี่ยเป็นรุ่นน้องนะคะ ซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยเคยเป็นแฟนกันมาก่อนอ่าแต่ว่าเขาอะเลิกกันแล้วก็จบด้วยกันที่แบบ ไม่ดี ประโยคที่แบบโซ่ได้ทิ้งท้ายให้กับแสนสวยในตอนที่แบบเขาเลิกกันเนี่ย พอเมย์อ่านแล้วเมย์ก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนโซ่แบบจะกลับมาแก้แค้นแสนสวยยังไงก็ไม่รู้เลยนะคะ พอหลังจากเลิกกันนะคะ เวลามันก็ผ่านไปหลายปีเนาะ พวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็แบบไม่ได้เจอกัน แต่มันก็มีเหตุบังเอิญที่ทำให้พวกเขาเนี่ยกลับมาเจอกันอีกครั้งเหมือนได้มาทำงานด้วยกัน แล้วด้วยความแฟนเก่าที่เลิกกันไม่ดีอะเนาะทุกคน มันก็จะมี feel แบบว่า ระแวงกันไม่ชอบหน้าอย่างเงี้ยแบบระแวงว่าเขาอ่ะจะกลับมาทำร้ายเราอะไรหรือเปล่า แล้วพอเหมือนแบบมันมีประเด็นอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน การที่เราจะทำงานร่วมกับแฟนเก่าเนี่ย มันก็จะเป็น feel แบบว่าหยิกหลังกันนะทุกคน ในโซ่พระเอกเราก็จะมีความแบบกวนมากๆ เออกวนแบบน่ารักอ่ะ อ่านไปแล้วเราก็จะรู้สึกแบบยิ้มตามเขาแล้วก็จะแบบเป็น feel good มากๆเลยนะคะนิยายเรื่องนี้ เมย์อ่ะชอบประโยคนึงในเรื่องนี้มากที่นายโซ่ได้บอกกับแสนสวย ก็คือเขาพูดประโยคนี้ว่าแฟนผมหายผมก็อยากได้คืน เออ มันเป็นอะไรที่แบบอบอุ่นมากๆเลยนะทุกคน ประโยคเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกเลยว่าที่ผ่านมาที่ผ่านมาหลายปีอะต่อให้พวกเขาไม่ได้เจอกันหรือติดต่อกันอะในโซ่ก็ยังรอแบบแสนสวยอะรอแฟนของเขาอะกลับคืนมาหาเขาอะ มันเป็นอะไรที่แบบโรแมนติกแล้วก็รู้สึกแบบอบอุ่นหัวใจมากๆเลยเรื่องนี้ เมย์ต้องบอกเลยนะคะว่านิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่แบบดีมากๆอ่าเป็น feel good ที่เราอ่านแล้วเราก็รู้สึกแบบยิ้มตามมีความอบอุ่นหัวใจในเรื่องนี้อ่านได้แบบเพลินๆชิลๆเลยเรื่องนี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ลองหาซื้ออ่านได้นะคะสำหรับวันนี้เมย์ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย